จุ๊บจุ๊บจุ๊บชู วู้ฮู้สวัสดีครับต้นกล้าแปดวัน โตแค่ไหนมาดูกันครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ นะ อยู่ที่ โรงเพาะกล้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีหลังคาเป็นท้องฟ้านะครับนะฮะเราเพาะกล้ากลางแจ้งนะครับนี่เลย
แล้วนะจ๊ะ
อ่าทีนี้มาดูกันนะครับต้นกล้าของเราเป็นต้นกล้าดาวไข่นะครับตอนนี้ ต้นกล้าดาวไข่ของเรามีอายุเจ็ดวันนะครับเพราะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มีมียี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นกล้าอายุแปดวันมาดู
ลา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 
นี่นะครับเป็นต้นกล้าอายุแปดวันนะครับ มีใครเห็นบ้างนี่นะครับ เรามีต้นกล้าอยู่ทั้งหมดห้ารุ่นนะครับตอนนี้นะครับก็เพาะ เราเพาะวันละประมาณ พันสองพัน ต้นนะครับที่เราเพาะปลูกเองนะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นอายุแปดวันนะครับตรงนี้ สำหรับวันนี้เรายังไม่ได้รดน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะรดน้ำนะครับ เรารดน้ำวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น นี่นะครับ ด้านนี้จะเป็นต้นกล้าอายุแปดวันนะครับ อันนี้จะ หกวัน นะครับแปดวันหกวัน นะครับ อันนี้ก็ห้าวันนะครับ นี่นะครับนี่ต้นกล้าอายุห้าวันก็เริ่ม แตกใบจริงนะครับ ใบจริงเริ่มออกแล้วนะครับ ใบจริงก็คือใบนะครับนี่นะ ใบหยักๆนี่นะ มีใครเห็นบ้าง นี่ครับใบหยักๆใบกลมๆนี่คือใบเลี้ยงนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นอายุ สี่วันครับ สามวันนะครับนี่นี่สามวัน สามวัน สี่วันนะครับอันนี้สี่วันนะครับ สี่วันเริ่มงอกเต็มแล้วนะครับสี่วัน สามวันนะครับ สามวัน สองวัน นะครับนี่นะครับ นะครับ แล้วก็หนึ่งวันนะครับ นี่คือหนึ่งวัน ก็ยังไม่มีงอกนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี่นะครับก็เราเพิ่งเพาะเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ที่เราเพาะกล้านะครับ เราก็เพาะ วิธีการเพาะกลางแจ้งนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ต้นกล้าสามารถได้รับแสงทั้งเช้าและเย็นนะครับ เช้าสายบ่ายเย็นนะครับ นี่ครับ แล้วต้นกล้าก็เจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ ถ้าเขาได้แสงเพียงพอนะครับ ทุกคน วิธีการเพาะต้นกล้า นะครับ ก็คือให้เขาได้รับแสงที่เพียงพอ เขาก็จะเจริญเติบโต ไม่ต้องไปบำรุงอะไรให้เปลืองงบประมาณนะครับ เราให้แสงเขาเพียงพอนะครับ ให้แสงเขาเพียงพอ ก็เจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พอครบอายุก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันกับแปลงดาวเรืองแปลงนี้ที่เราจะปลูกดาวเรืองแบบประหยัดต้นทุนมากที่สุด เพื่อ จะได้กำไรสูงสุดครับนะฮะเราจะปลูกดาวเรืองเพื่อเอาตังค์นะครับ เราไม่ได้เอาตังค์มาปลูกดาวเรืองครับ ร้านนุกดาวเรือง รับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ